งามวิจิตรบารมีสีสำเร็จ มงคลเสร็จแม่เอ๋ยองค์เทวี แม่บายสีตานีเงินตานีทองไอ้แม่เอเวหาหน พันสิริขวัญข้าวพราวกมล แก้วต้องอ่อนสต้นกรีดงามประณีตบรบวนควรค่าล้ำ จีบซ่อนสอดลอดเกี่ยวเกี่ยวนำสู่พลีกรรมล้ำค่าบูชากา เทพีตานีเงินตานีทอง องค์เทวาสรรเสริญเยินยอเจ้าพระนางใบตองบัลลังก์เจ้าบูชา บรรยงสีปริประยับปวนมนทาประดับรับดวงมาลาสู่คนท่าหอมนวล เสร็จสับเข้าประทับบริบูรณ์น้อมแห่งการอันควรบูชาแม่บายสี อัญชลีที่ทำบังบวงไหวบวงสรวงเทิดคุณบูชากราบสักการะบูชาระบูชา พระอาจาริยังเทวีวันทามีใบสีบูชา มีมนตราบาดามาประสิทธิ์ เจริญคุณคุณกราบสักการะวันธนาภัยเจริญข้าอัญเชิญอัญเชิญแม่บายสี ประทับเทียบแห่งการบูชาพระเมตตาภาคุณหนุนส่งข้าองค์บูชาแม่บายสี
ขอ
โชคดีพบพี่เป็นมา หลงรักพี่ชายเขาแล้วเนอ เรา น่าจะเห็นตอนเป็นวัยรุ่น คงได้คู่บุญหุ่นเท ไม่เบา เทียบรถไม่ถึงกับเก่า ราคาเก่าก็เทียบเท่ามือสอง พูดอย่างไม่อายใจไม้จับจอง หุ่นชายใครเห็นก็จ้อง ได้เป็นเจ้าของก็นับว่าน้องมีบุญ พี่จ๋าช่างมีเสน่ห์หาที่ขี้เรไม่มีเลยคุณ คงจะหลอกกว่าใครไม่แพ้คนวัยรุ่น ได้เป็นแฟนคงแสนอบอุ่น เพียงเจอพ่อคุณก็นับว่าเป็นบุญตา นานกันบ้านทุกเวลา ทุกสิ่งน้องคงเบาบางเป็นไงเป็นผู้ค้าครองเรือน ไกลไม่แพ้คนวัยรุ่น ได้เป็นแฟนคงแสนอบอุ่น เพียงเจอพ่อคุณก็นับว่าเป็นบุญตา ถ้าได้มาเป็นพ่อบ้าน พี่คงชำนาญการบ้านทุกเวลา ทุกสิ่งน้องคงเบาบางการงานทุกอย่างพี่คงคล่องมา อนาคตเราคงก้าวหน้า ถ้าได้พี่ยาไปเป็นคู่ค้าครองเรือน
เสียงตบมือหน่อยครับผมนะครับโอ้โหพบพบพบเธอตอนเป็นแม่ไม้สบาย ปรบมือต้อนรับโตบ้านยอดหน่อยครับผมพี่น้องครับ อ่าเบอร์เช้าเบอร์ร้อยยังกินฮะนะ อ่าอ่าเจ้าสาวขามาเว้ยจกเบอร์ร้อยมาเจ้าสาวขา
หน้าเวทีเลยค่ะหน้าเวทีเลยค่ะ
อ่า อ่าเจ้าสาวมาค่ะตัวก็ไว้ติ๊กติ๊กเจ้าสาวไปปืนฮะนะ
เก้าโมงปลายอะค่ะเนาะ โตกินข้าวเซนนะแต่เหลือใครต้องไปขึ้นเนาะ
<laughs> อ่าตัวค่ะเนาะ อ่า อันในตู้ได้เฉยจ๋าถึงมือไหวชองเหรอนะเปิ้งกินไผ่เดียวกันในแอลดิมเหรอนะเปิ้งกินก็ผ่าได้แอลดิมแอลกิ่วไปได้ไง อ้วนกินเบอร์เขียวนั่นนะ นั่นคำว่าเรียนของมันไหวด้วยนั่น อ่า สองเบอร์แก้วแน่เนาะนะครับ เอาครับการแสดงครับของบ้านยอดเรามีเก้าพี่น้องนะครับวันนี้ในส่วนของการสืบนะครับชนเผ่าเราทั้งหมดนะครับที่อยู่ด้วยกัน อ่าเบอร์เช้าสามสี่เบอร์ม้วนฮะนั่น เจ้าสาวครับมีเหรอฮะนั่นเจ้าสาวครับ เอาละครับพี่น้องลีซูเรานะครับ อ่าได้ข่าวว่า พี่น้องลีซูที่มาให้โต คาบเงินนี้ปีนี้ได้สี่แสนห้านะครับเนื่องจากปลูกถั่วลายเสือที่ตำบลหมกจำแปดเรามาเจ้าที่ครับ โอ้ย มาเจ้าค่ะมาเจ้าค่ะมาเจ้าค่ะพี่น้องลีซูค่ะตั้งน้ำบดสปีเนาะมาขาดนาเฮ็ดนาตำบกจำปีเอาเบอร์เช้าเบอร์ร้อย อ่ามาปั่นนะเนาะ นะคะอ้าวผมให้หมอกกราบนะรู้ตุรู้หมอกกราบนะนั่น อ่า อ่าครับพี่น้องดีซูเรานะใบแดงๆเลยนะครับตอนนี้นะครับโอ้โห นะครับ อันนี้คือประเพณีวัฒนธรรมของทางชุมชนหมอกจำแป่ของเรานะครับ อ่า อ่าพี่น้องลีซัวคาตั้งน้ำบ่อสเปียเนาะมากินมาหลุดจะมาคาชา อ่างหมอกกาบจ้าเนาะ <laughs> ให้เก่งกาบรุดกาบรุดว่ามีไรเบอร์ในฮะเนาะง่ายกว่านะตัวเขาขาในบ่ เพื่อบ่เช้ากาบก็เหลียวบอกด้วยกาบรุดกาบรุดให้เนี่ย เออใครมีแถงบ่เจ้าสาวข้าก่อนแล้วฮะนั่น อ๋อเจ้าสาวคา อ่ากาบหยาบที่ฮานะดูดู นั่นเอาคนหลังทุยฮะนั่นนะ นั่นกลับเลยครับกลับเลยครับเว้ยทำป่วยขึ้นแทง ด้วยครับด้วยครับพี่น้องครับกลับเล่นไปด้วยนั่นนั่นอ่ะดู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  ขำข้อฮะโนหวังหลวงจ้ะนั่น ครับอ่ะดูดู มาแถวครับมาแถวเย้าอ่ะดูดูดูเอ้ย มาหานะฮะกลับเดี๋ยวฮะกลับเดี๋ยว นั่นนั่นนั่นมาหูความจ้ะนะ นั่นนั่นอ่ะดูดู อ่าโตโตขอบคุณเขาหน่อยโตครับขอบคุณเขาหน่อยขอบคุณเขาหน่อยครับขอบคุณหน่อยขอบคุณหน่อยครับอ้าหูความจะขนาดตุดูเอาเลยตุดูนั่น เอาหมอขอบคุณเนี่ยนะเนาะง่ายฮะนั่น มหาคานั่นมีครับเว้ยมีวัดเว้ยนี่ น่าจะฉะอันนี้แคบเบอร์เบอร์แดงจ้างห้างเหมือนตัวจู้เขาเนี่ย เอาเอาเอาปืนบนไกลๆเจ้าฉาครับ กำเด็กค่ายก็อยู่ค่ายเนี่ย ป่วยอ่ะป่วยอ่ะครับว่าป่วยอ่ะป่วยอ่ะนั่นน่ะมันพูดกันนะเตี้ยนะอ่ามันใครหาโกงไงเก่า มันใครหาโกงสวัสดีขนาดนะถามว่าเดี๋ยวบางเลี้ยงที่นี่ก็บางเกี่ยวมาแทง นะกาพนะกาพนะตุลุพี่น้องครับด้วยฮารุนั่นเงินอ่ะโตโชว์เงินหน่อยโตโชว์ให้เขาดูหน่อยอ่ะบอกกราบเจนะอามจ้าไหนแน่นอนอ่ะครั้งที่สามขอบคุณครับเสียงปรบมือให้กับทางโตบ้านยอดของเราหน่อยครับก็กระขังหลันหวังจั่วฮานโนหวังหลวงเจ้านั่นครับอาโล มาแถวครับมาแถวเย้าอาโลโลโลเอ้ยมาหานะฮะกลับเดี๋ยวฮะกลับเดี๋ยวนั่นนั่นนั่นมาหูความจะหานะนั่นนั่นอาโลโลโลอ่าโตโตขอบคุณเขาหน่อยโตครับขอบคุณเขาหน่อยขอบคุณเขาหน่อยครับขอบคุณหน่อยขอบคุณหน่อยครับอ่าหูความจะหานะตุดู